สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อาวทิดหล่าสิพามากินกับข้าวสำหรับเช้านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อวันหยุดมื้อนี้ เดี๋ยวอาวทิดหล่าสิพาไปเบิ่งกับข้าวเลยว่าอาทิตย์ใดกับข้าวอาวทิดหล่าอิหยังแน่ แล้วก็ฝากช่องอาวทิดหล่า JB Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ ในช่อง YouTube อาวทิดหล่า JB Channel แล้วก็ช่องเพจ ในช่องเพจก็จะเป็นช่องเฮฮาภาษาอีสานพี่น้อง ตอนนี้ถ่ายอยู่ในกรุงเทพฯ ทุกคน เดี๋ยวได้กลับบ้านยังสิเป็นเฮฮาแน่นอนอยู่ครับ อยู่ทางอีสานเฮาครับ อันนี้อยู่ทางกรุงเทพฯทุกคนพี่น้อง ตามไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวอาวสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังกินแน่สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ตามไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อาวทิดหล่าพาไปเบิ่งเด้อ บาดมีหยังแน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมากินมื้อนี้ครับ นี่ครับ ชิ้นแรกครับ ลาบหมู ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูแซ่บๆเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่งรสชาติ เบิ่งหน้าตาอาหารเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> แล้วก็มีนี่ ซุปเห็ดปวกครับพี่น้อง ซุปเห็ดปวกนี่ ซุปเห็ดปวกได้มาแต่บ้านเด้อ เพิ่นใส่ตู้เย็นมาให้พี่น้อง ป้าเพิ่นใส่ตู้เย็นมาให้ เนี่ยเพิ่นใส่โฟมมาให้ แล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ หัวแต่ได้เฮ็ดกินพี่น้อง เห็ดปวกล้วนๆเลยครับนี่ ซุปเห็ดปวกล้วนๆเลยพี่น้อง แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ อายทวนๆเลยพี่น้อง แกงเห็ดก่อไค้ครับ แกงเห็ดก่อไค้นะ เพิ่นแยกออก เพิ่นเอาเห็ดปวกไปซุป แล้วก็เห็ดก่อไค้แกงว่าซั่นว่าพี่น้อง โอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นแซ่บเลยนะ โทษเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคน ใส่ผักอีตู่หอมๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักแมงลัก โอ้ย เห็ดตุ่มๆเลยนะครับพี่น้อง เห็ดก่อไค้ ก่อไค้ตุ่มๆเลย โอ้ย เสียดายบ่ได้ใส่ลูกโดดนำเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกัน แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งครับ ต้มปลานิล ต้มปลานิลครับพี่น้อง แล้วก็ผักกินกับลาบเด้อพี่น้องเด้อ ผักกินกับลาบครับนี่ กินกับไปซุปเห็ดปวกก็ได้ กินกับลาบก็ได้พี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีนี่ครับ นี่พระเอกเฮา นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง อายทวนๆเลย เพิ่งนึ่งมาเมื่อกี้ <laughs> เอาก็สิถ่ายเบิ่งสิล่ะครับพี่น้อง กับข้าว บ่อัน ขออนุญาตอันทีมงานเพิ่นว่าขอถ่ายกับข้าวซะก่อนเด้อ อันกินคือสิบ่ได้ถ่าย เพราะว่าพื้นที่มันบ่พอพี่น้อง พื้นที่แคบแคบ ไปถ่ายกับข้าวสำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อ ออนซอนอีสานพี่น้อง <laughs> ในช่องเฮฮาอีสานเนี่ย ออนซอนอีสานแฮงพี่น้องเด้อ มา มา มาแซ่บๆนำกันครับ กับข้าวเหนียว แกงเห็ดก่อไค้ ลาบหมู แล้วก็ซุปเห็ดปวก แล้วก็ผัก ข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาบ่อยากพากเลยสำหรับกับข้าวมื้อนี้พี่น้อง ก็อันมันพื้นที่มันบ่พอเนาะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่กับข้าวจั่งซี้แหละเนาะ ในช่องเฮฮาภาษาอีสาน แล้วก็ช่องยูทูบ อาวทิดหล่า JB Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากแหน่ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่ในช่องยูทูบ แล้วก็ช่องเพจเฮฮาภาษาอีสานก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่พี่น้อง <coughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาวทิดหล่าก็ถ่ายเบิ่งประมาณนี้แหละครับ แซ่บๆ เดี๋ยวไปบ้านเฮาจั่งสิมีคลิปเด็ดๆมาให้เบิ่งพี่น้องในช่องเพจเฮฮาภาษาอีสาน แล้วก็ทั้งช่องยูทูบนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ